วันวันเกิดเนาะสิบเจ็ดปีแล้ว ความสามารถเกินสิบเจ็ดเพราะว่าเด็กสิบเจ็ดสมัยนี้มันอาจจะบางคนอาจจะไม่ได้ทำงานขนาดนี้ ซึ่งตั้งแต่วันแรกใครใครติดตามตั้งแต่วันแรกที่น้องมาบ้างครับ อ่าข้างหลังใช่ไหมฮะคือวันแรกทรงนี้ไหม ผมทรงนี้บอ ทรงผมยาวๆ เอฟ ซี ป่ะไปตัดผมบอกเดี๋ยวนี้ มาวันแรกคนต่อต้านทรงผมเยอะมากกับบุคลิกของเขาซึ่งวันแรกที่เขาเข้ามาเขายังไม่ได้โชว์ความสามารถของเขาเลยแต่ด้วยรูปร่างบุคลิกของเขาเขาตัดสินแล้วผมกับเง้าชุดกับนักซีบีกับยัดเทดา อะไรแบบนี้ซึ่งซึ่ง ยอมรับว่าวันแรกที่เอามาน่ะชอบเสียงของน้องที่น้องร้องเพลงอยู่ อยู่ใต้ถุนบ้านหรืออยู่อะไรสักอย่างใช่ไหม
อ่าอยู่บ้านอยู่บ้านใช่ไหมแม่อืม ไตเล่าไตเล่า
ใต้เราข้าวเออใต้เราเขาทีเนี้ยก็ได้ดูเบิ้งใน ติ๊กต็อก ปุ๊บก็เลยคุยกับที่งานเราว่าคาสันเอิญน้องมาซะ เอิญมา แล้ววันที่เขามาก็ไม่รู้ว่าเขาอยากจะอยู่เราไหมเพราะว่าเราเป็นเป็นค่ายเพลงน้องใหม่ที่เพิ่งขึ้น แล้วก็เพิ่งทำกลุ่มปิด อี พี แรกๆ เท่าไหร่ฮะ อีพี
โอ้ยแฟนคลับตัวจริงมา
ไหนฮะ อี พีไหนนะ อี พี เจ็ด แล้วตอนนี้สี่สิบเอ็ดแล้วซึ่งแสดงว่าเขาอยู่มาเกินครึ่งของของของเวลาของค่ายเพลงเราแล้ว ก็เลย ย้อนกลับไปว่าวันนั้นบอน้ำข้น ก็เลยคิดว่า บักกันนี่มันเขาสิเอามันเป็นนักร้องในบอเพราะว่ามันบอน้ำข้นคือน้องพูดเป็นคำถ้าไม่ถามน้องก็คือไม่คุยเลยจนจนรู้ว่าอ๋อด้วยเขาว่าเขาโตมากับแม่สองคนเขาไม่ได้ไปเจอคนมากมายเหมือนพวกเราก็เลยพยายามเข้าใจเขาก็เลยพยายามเอาเขามา ครั้งแรกเอามาเข้าเข้าค่ายนอนค่ายไม่สำเร็จ
อยากกลับบ้าน
อยากกลับบ้านหาเรื่องกลับบ้านสุดฤทธิ์หาเรื่องกลับบ้านไปหาแม่อนานี่ไปเอกสารอนานี่กลับบ้านคือเก่าและแผนสองก็คือ แม่ก็มาเช่าห้องอยู่ใกล้ อ่าเพราะเขารักแม่มากเขาจะสนิทกันกับแม่เออเขาก็เลยมาเช่าห้องอยู่ใกล้ๆตึกโตเกียวมิวสิก เออโอเคเราก็เลยเอ๊ะแสดงว่าเขาเขาจะผูกพันกันมากซึ่งเราเข้าใจว่าแม่กับลูกอยู่ด้วยกันมาตลอดชีวิตมันมันการที่จะปล่อยลูกมาอยู่อย่างเงี้ยมันเป็นห่วงเนาะก็เลยมาเช่าห้องอยู่ใกล้ๆเออแล้วพัฒนาการของเขาก็ก็ดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเหมือนเหมือนที่บอสทั้งสองบอสโนตบอสเฟียพูดว่า ดีขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่คนน้ำเต็มแก้วเป็นคนที่แบบว่าบอกยังกับเหตุ ลองได้บอวันที่สามเอ่องานที่อุดรน่ะ ให้ร้องเพลงเสียงเขาโหมันบอเธอสิลองได้บอ
อ่า
ครับจะลองดูไม่ไม่ไม่บอกว่าไม่ได้บอเฮ็ดบอเอาไม่ไม่ได้หรอกยานยานมันยานลงไม่แต่บอกว่าเดี๋ยวจะลองดู
อ่า
แล้ววันนั้นก็คือ ติด มอนิเตอร์เนื้อเพลง
ติดเนื้อติดเนื้อเพลง
แต่ก็ผ่านไปได้ดี
ก็โอเค
คนก็ชื่นชอบในเวอร์ชันของน้องแบบว่าเยอะมากทุกวันนี้ก็คนขอเพลงนี้เยอะมาก
นั่นคือความพยายามของน้องที่จะนำเสนอเพลงนี้ให้กับ
ใช่ใช่ครับแล้วก็วันนี้ตั้งแต่ตั้งแต่มุมมองของบอสนะที่ที่ที่มองมาวันนี้ ตั้งแต่เขา มาอยู่วันแรก เอฟ ซี ให้การ ตอบรับดีมากแล้ววันนี้ทุกๆอย่างที่น้องได้ดีใจมากๆบอมี่คำเนี่ยเป็นความภาคภูมิใจเป็นความภาคภูมิใจของบอสแล้วก็
ครับ
เอฟ ซี ทุกคนอันนี้ปรบมือให้กับ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับ ซึ่ง ตรงนี้เรามาณเวลาเนี้ยเขาก็กำลังเป็นเด็กรุ่นใหม่ แล้วอยู่ในวงการนักร้องเด็ก
ค่ะ
เขาเรียกว่าอยู่ในโหมดนักร้องเด็ก คือซึ่งนักร้องโตก็จะเป็นอีกอีกแบบหนึ่งซึ่งอันนี้อายุ สิบเจ็ดปี
สิบเจ็ดปี
อยู่ในโหมดนักร้องเด็กมากๆนะครับผมซึ่งอยู่แล้วเขาเอาไปจัดอยู่ในลำดับของนักร้องในวงการที่เขาดังหมดแล้วบางคน สี่สิบ ล้านวิว สามสิบ ล้านวิว แต่คนนี้แค่ล้านสองล้านวิว แต่ว่ามี เอฟ ซี ซึ่งไม่ได้มองเรื่องวิวเนาะเพื่อนเพื่อนกับเอ็นดูยังสีนาแต่วันนี้เก่งมากแล้ว ก็ขอบคุณแม่ด้วยแม่สอนลูกได้ดีมาก อันนี้อันนี้เครดิตของคุณแม่ มารยาทที่หนึ่งเจอคนนี่โอ้ยบอจะบอกยากยกมือบ่ายฮอดหมาไปฮอด
ตั้งแต่แม่แม่กับวายแม่แม่กับไล่วายไปเลย
ใช่ บายก็คือกว่าจะเข้ามาได้คือบ่ายครึ่งชั่วโมงกว่าจะเข้ามาในรายการได้อ่ะอันนี้อันนี้คือความอันนี้อันนี้ยกยกย่องในเรื่องของเครดิตในเรื่องของมารยาททางสังคม
อ่า
ดีหมดทุกอย่างแล้ว ก็ก็แค่พัฒนาตัวเองอย่างที่บอกเอฟคุณแม่บอกว่าเดินในเส้นทางที่ที่ที่ผู้ใหญ่ขีดให้มันจะดีมากๆ อันอันนี้เราก็ฝากไว้ คนเราดังได้ก็มีดับได้ เพราะฉะนั้นแล้วเชื่อว่าน้องไม่เป็นอย่างนั้นแน่นอนน้องเป็นคนน่ารัก เชื่อฟัง เอฟ ซี เชื่อฟังเห็นมาถือเขาต้มมาสั่นอ่าอันนั้นก็เป็นประสบการณ์
เนี่ยมันอาจจะปาสมุนอาจจะปาสปน
อาจจะไม่ใช่ไม่ใช่มันเจ๋งเก่งเออนั่นละไม่อันนี้เพื่อบอกว่าความซื่อ อันนี้ก็ยังใหม่ในวงการ
อ่า
ใหม่ในวงการ ซึ่งอันนี้ก็บอกล้าปรึกษาบอสว่าเฮ้ยมันเป็นเหตุการณ์อย่างนี้อย่างนี้นะบอสไม่เคยรู้ว่าเขาเจอปัญหาต่างๆ ในบ้านฮักนี่จนมาแม่แซมบอกว่าบอสมันบอสอะไรดิอันแม่แม่พ่อเราบอกกล้าว่าเราไปอันนั้นอันนี้ไม่ได้แม่งั้นเรามาคุยกันเออมาคุยกันเพราะว่าแม่พรเป็นคนขี้เกรงใจ
อืม
เจอปัญหาต่างๆ แล้วยิ่งไม่เคยอยู่ในวงการศิลปินนักร้อง มี F มี เอฟ ซี แฟนคลับกระจักร้อยพ่อพันแม่มาเจอกันเนาะซึ่งซึ่งวันนี้ก็เข้าใจว่าใหม่กับใหม่บ่แม่นนักร้องสิบปีสักปีนี้นักร้องไม่ถึงปีเนี่ยนี่เออนักร้องไม่ถึงปีแล้วก็ เอฟ ซี ให้การตอบรับดีมาก ไปใส่มาใส่คนก็ถามหานะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากที่ตัดสินใจมาอยู่ค่ายโตเกียวมิวสิกวันนั้นเขาก็ไม่ได้มาแบบขี้ร้ายขี้เหร่เนาะเขาก็มาด้วยคุณภาพเสียงเขาอยู่ อันนี้อันนี้เสียงเขาก็ดีมาอยู่ แล้วก็มาเอาแฟนคลับอยู่ข้างหน้า อืมมือมือนี่หรือมือหนาสีดังกว่านี้หรือสีบ่ดังกว่านี้ก็ให้รักษาคุณความดีตัวเองไว้นะครับผมความดีที่ตัวเองมีไว้รักษาให้เป็นคุณเหมือนเดิม อนาคตดังกว่านี้ จงมองว่าวันนี้ใครอยู่เคียงข้างคุณนะครับ วันหน้าคุณดังไปข้างหน้ามันกับคนมาอยู่แล้วล่ะวันวันไหนที่คุณดังอ่ะบ่อึดมูสิเขามาหาบ่คือบ่อึดผลประโยชน์สิเขามาหา แต่วันนี้วันเริ่มต้นของคุณ คุณมีแค่นี้นี่ให้มองคนเหล่านี้ นี่คือผู้มีพระคุณของคุณขอบคุณครับ
ขอบคุณบอสบิ๊ก
เอ่อน้องยุรินะครับกะบ่ได้ฝากหยังหลายนะครับกะตั้งแต่วันแรกเนาะจนถึงมื้อนี้ก็พัฒนาหลายครับผมอ่าบอสบิ๊กเพิ่นก็ขัดเกลาได้ดี แบบสามารถที่จะเอาเด็กที่เฮากับบ่รู้ว่าสิแบบ เติบโตได้ถึงขนาดนี้หรือเปล่านะครับเอามาขัดเกลาให้จนถือว่าเป็นศิลปินที่เริ่มที่จะเป็นที่ยอมรับ ตอนนี้กะคันเลื่อนฟีดเลื่อนยังกะสิถามว่ายูริคือใคร
อืม
เด็กคนนี้เป็นไผมันมาแต่ไส
คมชัดลึกเข้าไปถึงคม่ชัดลึกอวอร์ด
เออใช นะครับก็ถือว่า ขึ้นก้าวขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับสิ่งที่สิฝากไว้ก็คือ อยากให้ตั้งใจ ในหน้าที่ของตัวเอง อย่าพึ่ง นอกลู่นอกทาง นะครับ เพราะว่าอย่าอย่าเฝ้าเฮ็ดสุกแนว เอออย่าเพื่อพ่อ <laughs> นะครับก็ให้ตั้งใจทำหน้าที่นะครับให้เป็นศิลปิน ให้เป็นศิลปินที่ คนใน ทั่วไทยอ่ะหูจักและยอมรับนะครับผม
ขอบคุณบอสเฟรมค่ะ แห่งดานิกไทยแลนด์นะคะ ด่ากาดค่ะด่าจนได้ดีด่าให้ได้ดีเนาะเออ
เอ่อ ไม่ได้ทางการมากนะครับ เห็นน้องมาตั้งแต่เข้ามานะครับ แล้วก็เห็นคุณแม่พูดประโยคนึงบอกว่า เวทีโตเกียวเนี่ย ให้โอกาสนะครับยูริเป็นเด็กที่น่ารักมาก พูดน้อย เป็นคนซื่อๆนะครับ สำหรับบอสนะครับ ก็สำหรับพี่แล้วกันพี่โน้ตไม่อยากฝากอะไรมาก จงจำวันที่เราเข้ามาโตเกียวแรกๆ วันหนึ่งเรามีชื่อเสียง มีเงินทอง ให้อยากให้ยูริเนี่ยคิดถึงคนนี้มากๆเนาะ เขาเป็นคนที่ทุ่มเทมากกับศิลปินนะครับ บิ๊กเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับทุกคน แต่ว่าคนที่มาอยู่ตรงนี้ต้องไขว่คว้า ต้องปรับปรุงพัฒนา เนาะ งานหนักงานเบามันไม่สำคัญมันอยู่ที่ว่าเรามีกำลังทำมันหรือเปล่าเนาะสำหรับบอสก็ไม่ขออะไรมากก็ขอให้ยูริเป็นเด็กดีอยู่แล้วนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วเป็นที่รักของพ่อพ่อแม่แม่ทุกคน แม่อวยพรเมื่อกี้คนร้องไห้อยู่ข้างหลังเต็มเลย เนาะสำหรับผมไม่มีอะไรมากนะครับ โอกาสมาถึงแล้ว เหลือนิดเดียวเหมือนคุยกับบิ๊กเมื่อกี้ บอสพูดเลยว่าเด็กคนนี้จะดังมากรอจังหวะรอจังหวะแค่นั้นนะครับผมก็มีอะไรมากก็ยินดีด้วยสำหรับสิบเจ็ดปีนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณบอสโนตค่ะ เนี่ย